อย่าซ้อน
ซอนับตังค์
อย่าซ้อนเก็บ
แต่อันนี้ไม่ลงอันนี้ไม่ลงอันนี้ซอนับตังค์
เก็บ จ่ายจ่าย
ดูแลดูแลให้
คนทำงานครับ
อ๋ออะไรนะครับ
ผมเป็นคนทำงานหาตังค์
อ๋อคุณทำงานแล้วนี่ครับซอนับตังค์ครับ
แหมงานนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าแค่ช็อตเดียวเนี่ยโลกโซเชียลก็คืออุ้ยหวานกันเอามากๆเลยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับใครนะคะที่ติดตามพระเอกนางเอกคู่ขวัญนะคะอย่างสาวเบนรักวนีหรือว่าเบสคำสิงห์นะคะแล้วก็หนุ่มแจมรชตะของเราซึ่งนะคะต้องบอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยคือกระแสความจิ้นมาแรงแซงทุกทางโค้งเอามากๆหลังจากที่แฟนๆนะคะได้ดูละครเรื่องตามหารักที่เธอลืมค่ะที่เบสกับแจมนะคะเล่นด้วยกันเรื่องแรกคุณผู้ชมคะวันนี้เราก็มีเบื้องหลังนะคะอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นกันไปเมื่อสักครู่นี่แหละเป็นช็อตเบื้องหลังนะคะหลังจากที่คู่พระนางของเรานะคะพักผ่อนรอเข้าฉากนะคะแต่ใดๆค่ะคนในกองถุงกองถ่ายเนี่ยก็คือชงเข้มนะคะคู่นี้กันสนั่นจริงๆไม่เพียงแค่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะเท่านั้นคุณผู้ชมซึ่งจากช็อตเมื่อสักครู่เองเนี่ยก็คือสาวเบสนะคะนั่งนับเงินแบงค์ร้อยนะคะเป็นปึกใหญ่ๆเนี่ยนั่งนับอยู่บนเก้าอี้นี่แหละคุณผู้ชมซึ่งคนในกองถ่ายนะคะทีมงงทีมงานก็แซวนะคะเรียกว่าซ้อนะคะซ้อนับเงินทางด้านหนุ่มแจมรชตะของเรานะคะเล่นตัวเองซะงั้นซึ่งกล้องเนี่ยก็ได้แพลนนะคะไปหาพระเอกของเราซึ่งแจมเนี่ยก็บอกนะคะว่าผมเนี่ยเป็นคนทำงานหาตังค์แต่ว่าแหมหนุ่มแจมค่ะใดๆแจมเป็นคนทำงานหาตังค์แต่คนที่นับเงินให้คือซอเบสใช่ไหมคะเนี่ยอันนี้นะคะเราก็แซวๆคู่ของหนุ่มแจมกับสาวเบสอะยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมโมเมนต์นี้กันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
อย่าซ้อน
ซอนับตังค์
อย่าซ้อนเก็บ
แต่อันนี้ไม่ลงอันนี้ไม่ลงอันนี้ซอนับตังค์
เก็บ จ่ายจ่าย
ดูแลดูแลให้
คนทำงานครับ
อ๋ออะไรนะครับ
ผมเป็นคนทำงานหาตังค์
อ๋อคุณทำงานแล้วนี่ครับซอนับตังค์ครับ
โดยก็ช็อตดังกล่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อถูกเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียลแล้วเป็นไปได้หรอที่แฟนคลับนะคะแฟนละครจะไม่เข้ามาคอมเมนต์แซวยังไงเดี๋ยวเราไปดูที่คอมเมนต์นะคะจากแฟนๆกันบ้างซึ่งแฟนๆก็บอกแล้วว่าพระเอกชงตัวเองแล้วหนึ่งนะคะทำไมน่ารักกันขนาดนี้เนี่ยอันนี้ไม่ลงคืออะไรคะพี่แจมทำงานหาตังค์และกินมาม่าส่วนซอนับตังค์อย่างเดียวนะคะโอยฟินพวกเธอบางคนก็บอกนะคะว่ามาถูกทางแล้วพี่แจมพี่ทำงานไปน้องนับตังค์อย่างเดียวนะคะรู้อนาคตพี่แจมเลยนะคะน่ารักมาหาตังค์ให้ซอเบสเก็บนะคะแจมเบสน่ารักจังรอรอเรื่องต่อไปนะคะแจมหล่อนะคะซอนับตังค์เยอะเลยแต่เฮียกินมาม่าพี่พระเอกชงเองเลิศนะคะมองเห็นอนาคตเฮียแจมตูเลยซึ่งนี่นะคะก็เป็นเพียงแค่คอมเมนต์บางส่วนนะคะเล็กๆน้อยๆเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะ จาก เอฟ ซี แฟนคลับนะคะแฟนละครที่ได้เห็นโมเมนต์นะคะเบื้องหลังจากทีมงานนี่แหละในกองละครนะคะกองถ่ายตามหารักที่เธอลืมกับโมเมนต์ที่ซอเบสนะคะน้องเบสของเรานั่งนับเงินให้กับพี่แจมรชตะนั่นเองก็เป็นว่าคุณผู้ชมหลังจากนี้สองคนนี้นะคะเขาจะมีผลงานร่วมกันนะคะรวมถึงจะมีโมเมนต์อะไรร่วมกันออกมาให้พวกเราได้ฟินกันอีกไหมหลังจากนี้อันนี้เนี่ยก็ต้องรอดูไปพร้อมๆกันอีกทีนึงค่ะ